I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดี ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหดแรงสูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ไบร์ทนะครับไบร์ทเนี่ยเป็น assassin กึ่ง carry นะครับผมสามารถเอาไปเล่นป่าได้ แล้วก็เอาไปเล่น carry ได้ หรือว่าเอาไปยืนเลน offlane ก็ได้เช่นกันนะครับ offlane เนี่ยชนะฟลอเรนติโนด้วยนะ แต่คลิปนี้ผมจะเอามาเล่นไบร์ทฟาร์มป่านะครับ จะมาสอนวิธีเล่นไบร์ทป่านะครับผม การหาเงินเล่นยังไงให้รวยนะครับ การเดินเกมนะครับผม เพราะว่าไบร์ทเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ต้องเล่นแล้วรวยนะครับ ถ้าเกิดไม่รวยเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเอเลนดอร์เล่นแล้วต้องรวยนะครับผม ถ้าเกิดไม่รวยเนี่ยตัวมันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม แต่ไบร์ทเนี่ยมันก็ยังมี skill ทำเกมเช่นกันเหมือนเอเลนดอร์เลยนะครับผม แต่ที่มันไม่ค่อยนิยมเท่าเอเลนดอร์เนี่ยเพราะว่าไบร์ทเนี่ยมันไม่ได้พลิ้วเท่าเอเลนดอร์นะครับ มันมี skill ที่เคลื่อนย้ายของมันจริงๆเนี่ยแค่ skill หนึ่งนะครับผม ส่วน skill สองเนี่ยมันเป็น skill ที่เอาไว้กดใส่เป้าหมายนะครับ ซึ่ง ก็ต้องมีเป้าหมายมันถึงจะกระโดดหนีได้ เพราะฉะนั้น skill หนีของไบร์ทเนี่ยคือ skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าใช้ทั้งเอาไว้ฆ่าคนเอาไว้ทำเกมหรือว่าเอาไว้ใช้โยกหนีก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นวิธีการ combo ไว้ในอ่าไว้ในตัวเกมแล้วกันนะครับผม แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้หน่อยละกันขอสักสามร้อยไลค์ละกันนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็รบกวนทุกคนเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับผมคลิปมันจะได้เปิดการมองเห็นนะครับถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นไบร์ทฟาร์มป่านะครับส่วนมากไบร์ทฟาร์มป่าเนี่ยเขาก็จะออกเป็นธนูฟาร์มกันนะครับออกของคล้ายๆกับ carry เลยนะครับผมไบร์ทเนี่ยหลักๆเลย skill ในการฟาร์มเนี่ยจะเปิดด้วย skill หนึ่งไปก่อนนะครับให้มันติดสัญลักษณ์นะครับผมแล้วก็ตามด้วย skill สอง skill สองเนี่ยจะได้ cooldown ไม่นานนะครับผมถ้าเกิด skill สองใส่ตัวที่ติดสัญลักษณ์ของ skill หนึ่งเนี่ยคือ skill สองจะลด cooldown ไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม แก๊กมันเอาของผมไปแล้ววันทุกคน <laughs> ไม่เป็นไร เราฟาร์มตัวเล็กก็ได้นะครับผมอย่าไปซีเรียสนะครับถ้าเกิดแก๊กเขาต้องการที่จะดึงนะครับผม เพื่อเราเดินเข้ามาไล่ให้แล้วนะครับอย่างนี้เราก็ฟาร์มชิวๆได้เลยนะครับผมผมจะพยายามบัก ไม่ไหวแล้วนะแก๊ก ขอทีเหอะวะ อะไรนักหนา ตามเพื่อนอย่าไปปล่อยให้มันรอดนั่นแหละ สวย เออ ดึงอยู่นั่นแหละรอบเดียวไม่ว่างรอบสองนี่ชักจะข้างหลังนี่ ข้างล่างนี่ได้อยู่นะครับ เอมิลี่แปะด้วย skill หนึ่งครับแล้วก็ตีแล้วก็กระโดดตามด้วย skill สองแล้วก็ฟาดครับเรียบร้อยครับผมเก็บ kill ไปตรงนี้ แล้วก็กลับเข้ามาฟาร์มป่าของเรานะครับ buff แดงก็ยังไม่ได้ฟาร์มนะครับผม buff ฟ้าก็ยังไม่ได้ฟาร์มนะครับโดนป่วนจัดเลยนะครับโอเคจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill ของไบร์ทกันหน่อยละกันนะครับสำหรับ passive ของไบร์ทนะครับ เวลาที่เราตีไปเนี่ยมันจะติดสัญลักษณ์ขึ้นที่พื้นน่ะทุกคนจะเห็นสัญลักษณ์เหลืองๆแบบเมื่อกี้นี้นะถ้าติดครบสี่สัญลักษณ์เนี่ยจะแรงมากนะครับแต่ถ้าสัญลักษณ์เดียวสองสัญลักษณ์สามสัญลักษณ์เนี่ยจะยังไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าพอมันติดสัญลักษณ์ครบสี่เนี่ยถ้าเราเข้าไปตีใกล้เนี่ยตอนที่ไบร์ทมันตีใกล้เนี่ยมันจะมี damage จริงเพิ่มขึ้นมานะครับผมยิ่งสัญลักษณ์เยอะยิ่งแรงนะครับอย่างนี้เห็นป่ะ damage จริงประมาณสองร้อยเลยนะครับส่วน skill หนึ่งของไบร์ทเนี่ยโยนหอกเข้าไปนะครับแล้วถ้าเกิดโดนโดนเป็นเส้นตรงเนี่ยจะ stun จะ stun ศัตรูด้วยนะครับแล้วเราก็วิ่งเร็วด้วยนะครับแล้ว skill เนี่ยสามารถโยกได้แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ skill สองกระโดดเข้าไปฟาดครับ ตีครับตีครับขอตีหน่อยขอตีหน่อยสิโอเค skill สองเนี่ยกระโดดเข้าไปเนี่ยเราก็จะตีเร็วด้วยนะครับผมได้เลือดขึ้นมาด้วยนะ นี่แบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับผมสวยนะครับแล้ว skill สองนะครับถ้ากระโดดใส่ตัวที่ติดสัญลักษณ์นะครับผมจะลด cooldown skill สองลงครึ่งหนึ่งด้วยนะครับจังหวะนี้กระโดดไปโอเคไม่ได้เลยนะ อ้าวฆ่าไม่ได้ด้วยนะครับผมไม่เป็นไร ในส่วนของ ulti ของไบร์ทนะจะทำการแปลงร่างนะครับเป็นร่างเทพนะครับผมตอนที่ไบร์ทแปลงร่างเนี่ยคือจะตีแรงมากๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นอมตะชั่วขณะนะครับผมมันจะไม่ตายแค่แป๊บเดียวนะครับผมแต่ถ้าเกิดไบร์ทฆ่าได้เนี่ยก็จะได้เลือดคืนมานะครับผมถ้าเกิดโดน damage พันหนึ่งก็ได้ก็ได้เลือดคืนมาพันหนึ่งประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวของ ulti ของไบร์ทนะครับผม จังหวะนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มีเลือดเนาะเราก็ปล่อยทีมเล่นไปนะครับ โอเค วิธีการฟาร์มก็ใช้เป็น skill หนึ่งแปะไปก่อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วย skill สองน่าจะฟาร์มเร็วมากๆนะครับ นาคอสเข้ามาครับโอ้โห stun สองหยองขวัญไปจังหวะนี้ สวยครับผมเป็นงี้เมื่อกี้เนี่ยก็เป็นการแบบโยน skill หนึ่งแล้วโดนสองรอบนะครับ damage ของ skill หนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะมีสองรอบนะเดี๋ยวผมลองใช้ดู ปึ๊กเห็นปะ damage มันจะมีสองรอบนะถ้าเกิดโดนสองรอบเนี่ยถึงจะติด stun นะครับผมแล้วเราก็จะวิ่งเร็วด้วยนะ โยน skill หนึ่งไปก่อนแล้วก็ใช้ skill สองนะครับผมวิธีการฟาร์มน่าจะฟาร์มเร็วมากๆนะครับเพราะว่า skill สองเนี่ยมันจะลด cooldown ไปเนาะเนี่ยเห็นปะจากสิบเหลือห้าเลยนะครับ เนี่ยก็ฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยแล้ว cooldown skill หนึ่ง skill สองมันจะวนมาพอดีเลยนะครับ เนี่ยก็ฟาร์มไปเรื่อยแบบเนี้ยนะครับผมก็จะฟาร์มเร็วมากนะถ้าเกิดใช้เทคนิคนี้ในการฟาร์มนะครับ แท็ก wave กลางก็ดีนะครับเพราะว่ามันไม่มีคนรับกลางเนาะถ้าเกิดป่าไม่อยู่เราก็รับเลยนะครับ skill หนึ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงเลยนะผมก็เลยชอบอัพเป็น skill หนึ่งนำนะครับผม อย่างน้อยเพราะว่าเรามันเป็นตัวฟาร์มไงอย่างน้อยถ้าเกิดเรามี skill ไหนที่มันเพิ่ม damage ได้เนี่ย ก็อัพไปนะครับผมเห็นปะ damage จาก skill หนึ่งก็ค่อนข้างแรงนะเป็นพันเลยนะครับ ใช้เคลียร์ creep ก็ง่ายดีนะครับผมเวลา creep มันวิ่งเป็นเส้นตรงนะก็เคลียร์ creep ง่ายนะครับ น่าจะได้นะครับผมโอ้ stun โดนไปที่ไวโอเลตนะครับแล้วก็จี้เลยครับผมแล้วก็จี้อีกหนึ่งจี้อีกหนึ่งกดผนิตไปครับ โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนผม stun ไม่โดนนะดิแต่เอมิลี่เข้ามาครับก็แปลงร่าง god แล้วก็ฟันครับฟันครับเรียบร้อยครับผม double kill ตรงนี้ นาคอสยังเล่นอยู่ตรงนี้นะครับจึ๊บกระโดดไม่ข้ามนะครับผมไม่เป็นไร รอครับเผื่อจะได้นะ ปะ เขาโดดพอดีว่ะทุกคน ฟาร์มก่อนก็ได้ครับถ้าเกิดเลือดเจ็บอย่างนี้ก็ฟาร์มก่อนก็ได้เฮ้ยแต่เหมือนนายย่าอ่าไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไร เอานกครับ อุ๊ยโอ้โหเกือบโดนไวโอลาสเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เพื่อนเราขอได้ปะเราอยากได้เลือด สวย รีบฟาร์มไปก่อนนะครับผม ไบร์ทเป็นตัวหนึ่งที่เหมือน carry แหละทุกคนเหมือนเหมือนกับพวกเอเรนดอร์แหละ ต้องการของนะครับ เหมือนเอเรนดอร์เหมือนซินเทียนะครับผม ฟาร์มป่าที่แบบต้องรวยอ่ะถ้าไม่รวยมันจะไม่เก่งนะตัวมันอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเล่นให้รวยนะครับพยายามแบบเล่นแล้วอย่า อย่าตายเยอะนะครับเล่นเล่นไบร์ทนะ เนี่ยก็ฟาร์มไปเรื่อยครับผม พอเราฟาร์มหมดใช่ไหมก็ออกไปเล่นนะครับออกไปทำ wave หรือว่า จะออกไปเล่นกับเพื่อนก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนแบบเล่นไหนเราก็ไปเล่นนั่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้คีย์ใหญ่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราปิดหลังได้นะจังหวะเนี้ย ถ้าเกิดอ่าทาจิเข้าให้ครับสวยเลยอย่างเงี้ย stun ให้เพื่อนนะครับอุ้ยทำไมมันไม่ stun วะแต่ได้อยู่นะครับตามไปที่ไวโอเลตนะครับผมตีตีเอ้า ทาจิผมตุยไปด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเราได้ double kill มานะครับผมอย่างนี้ก็เก็บ red เลยมี red นี้ก็เวทไปเลยนะครับ เวทได้ก็เวทไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปเสียเวลานะ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับผม เพราะว่ามันได้เจาะเกราะด้วยได้อัตราคีแล้วก็ได้ความเร็วโจมตีด้วยเนี่ยไบร์ทเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเลย นะครับ ไบร์ทเนี่ยถ้าเกิดออกของคีเยอะๆเนี่ยมันตัวมันจะค่อนข้างเก่งนะตอนมันแปลง ulti อะ แปลง ulti แล้วตีคีนี่โคตรโหดนะครับผม แล้วผมใส่ rune Rampage มาด้วยนะครับ อันนี้ก็วิธีการเอามังกรนะ ถ้าเกิดเราไอสัญลักษณ์อะถ้าเกิดเราตีใกล้ๆไปนานๆเนี่ยสัญลักษณ์มันจะหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปา skill หนึ่งแบบสไลด์ออกมาก่อนนะครับผมเพื่อตีให้สัญลักษณ์มันเริ่มนับ cooldown ใหม่นะครับแล้วก็กระโดด skill สองเข้าไปนะครับเวลาเอา object นะครับอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นี้นะ มาซ้อนเพื่อนครับ stun ไปครับผมโอ้โหย่างจ้า stun จังหวะนี้เข้าไปแล้วก็ตามต่อครับผมตามต่อครับตามต่อครับฟาดครับอ๋อแล้วก็ mechanic อีกหนึ่งอย่างของ skill สองนะครับถ้าเกิดเรา skill สองแปะหัวใครแล้วเราฆ่าได้นะครับ skill สองเนี่ยจะ reset cooldown ทันทีเลยนะครับผมไบร์ทเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเป็นตัวที่มันสามารถไหลได้อะ พอมันฆ่าได้มันก็ไหลไปฆ่าอีกตัวต่ออะไรแบบนั้นนะครับ ฟาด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 เรียบร้อย เป็นตัวหนึ่งที่รีด damage ได้ค่อนข้างไว พันสี่ จุกจัดจัดดอกนี้ ขอเลือดได้ไหมเพื่อนเราอยากได้เลือด ต้องการเลือดมากๆเลือดน้อยสุดๆไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ครับเพราะว่าเรามี item ป่านะครับผมมันดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ <laughs> เพื่อนบวกกันอยู่นะครับเดินไปช่วยเพื่อนหน่อยเนาะเพราะว่าเราฟาร์มจบแล้วเนาะไม่มีอะไรทำนะครับ นาคอสน่าจะไล่มาแล้วเดี๋ยวผมลองซ้อนดู โป๊ะอุ้ย stun ไม่โดนว่ะแต่ติดสัญลักษณ์นะครับอุ้ยแต่ stun โอ้ยมันผิวว่ะ stun คู่ไปดิครับจังหวะนี้แล้วก็ฟาดครับฟาดครับฟาดครับฟาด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 เรียบร้อย ตอนที่แปลง ulti นี่ god mode จะจัดนะครับไบร์ทนี่โคตรโหดนะใครมาตีสู้ตอนเปิด ulti นี่คือคิดผิดเลยนะครับเพราะว่าไบร์ทมันเถื่อนมากนะตอนเปิดตอนตอนมาเปิด ulti อะ โอเคเก็บ object ไปครับเข้าไปครับ เดี๋ยวอีกรอ skill หนึ่งมานะครับแล้วก็ สไลด์ออกแบบนี้นะครับผมแล้วก็ รอเข้าไปใหม่นะครับผมประมาณนี้นะครับวิธีการเลี้ยง stack นะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว stack ที่พื้นของ Dark เนี่ยมันจะหายนะครับ เหมือนนะเขาจะเดินมานะครับผม รออย่างใจจดใจจ่อ แล้วก็ stun ไปนะครับโอ้โหไม่โดนแต่ไม่เป็นไรเปิด ulti ครับแล้วก็ตีตีอ้าว ผมกด ulti ไม่ติดเหรอสงสัยโดน knock up พอดีนะครับผม ไม่งั้นไม่ตายนะ ฟาร์มกันต่อไปนะครับผมเก็บ blue ก่อนแล้วค่อยเดินไปช่วยเพื่อนนะฮะ เพื่อนเรามาแล้วเพื่อน คิกซี่เหรออุ้ยไม่โดนไม่โดนก็ไม่เป็นไรไม่โดนก็ตีแก้เขินไปครับจังหวะนี้ตีตีครับตีครับแล้วก็กระโดดเข้าไปฟาดครับผมอยู่ไหนอีกใครใคร creep เหรอ creep ก็ไม่สนใจ creep ก็ไม่สนใจตีเลสต่อเลยนะครับโป๊ะโป๊ะเรียบร้อย เอาป้อมบนต่อเลยครับจังหวะไหลครับจังหวะนี้ไปครับตีครับ รอ creep เข้าครับ แล้วฟาดแล้วฟาดแล้วฟาดไวโอเข้ามา stun แบบสวยๆกระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปตีดูดิ damage มันไวมากนะมันรีด damage โคตรไวเลยนะครับเพราะว่ามันมีทั้ง damage จริงด้วย damage จริงจาก passive ของไบค์แล้วก็ damage จริงจากพลังแฝงนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะรีด damage ได้ค่อนข้างไวมากๆนะครับผม โอเค เอา creep เขาให้หมดเลยนะครับ จะได้รวยๆนะครับผม เอา stun ไม่ออก แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห มันดึงแปลงร่างเลยครับผม โหมด God God Super Saiyan ตี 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 ทุกคนเห็นเลือดเด้งป่ะ เห็นป่ะ คิกซี่มาทำ damage ใส่ผมเยอะไง ถ้าผมฆ่าคิกซี่ได้เนี่ย เลือดเด้งค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ครึ่งหลอดนะครับ ก็ถ้ามันฆ่าได้เนี่ย แล้วถ้ายืนกันห้าคนเนี่ย มันก็สามารถไหลได้หมดทีมเลยนะสำหรับตัวของไบร์ท อันนี้คือจุดเก่งของไบร์ทเลยนะครับ แบบความสามารถในการไหลนะครับผม stun อุ้ย พลาดละ อย่างเงี้ยผมตายเรียบร้อยไวโอยิงเข้ามา สองพันสามร้อย ฉันกำลังมา มันทำอะไรเพื่อนฉัน อุ้ย อะไรอะตี ตีดูดเหรอ ดูดเหรอ ดูดเหรอ แล้วก็โดดเข้าไปฟาดดิครับผม ใครเอาบูมไปเนี่ย มีคนเอาบูมไปนะ เอามังกรแล้วกันครับ ฟาด ฟาด ตี object โคตรเร็วดิ ดู คือดู damage จริงดิ หกเจ็ดร้อยเลยนะ เนี่ยดูดิ แรงมากนะครับสำหรับ damage จริงอะไรอะเอาด้วยเหรอ เอาด้วยเหรอ ยิงไปสองนัดนะ ยิงไปสองนัดคือเจ็บมากนะครับ ครึ่งหลอดได้นะเมื่อกี้เนี้ยคีย์ดอกสามพันอะ แล้วลองคิดดูดิไบค์มันตีเร็วอะ มันคีรัวๆเลยนะครับ ดัน creep ครับ ต้องการที่จะจบเกมแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ แต่ผมต้องการ ยี่สิบ kill ก่อนดิ จะได้เฟี้ยวๆนะครับผม เราต้องหาใครอีกสองคนเป็นเครื่องสังเวยดิ ตีตีป้อมบนครับ น่าจะได้เป็นยังนี่หว่าทุกคนยังเหลือป้อมล่างนะ เกือบ mega creep เราเจอตัวละ เราเจอตัวแล้ว stun ไปอย่างสวยๆงามๆกดติรอเลย โอเค ได้เลือดขึ้นมาโคตรเยอะ ยังไงนาคอส ยังไง ยังไงนาคอส โอ้โหผมตายด้วย มีเคียวครับผม โอ้โหไวโอ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ฟิกเลย โอ้ยเกือบตาย แต่มันน่าจะไม่รอดนะตัวของไวโอนะ ออกมาขนาดนั้นนะ โอเค จบบ้านเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขามีแค่คนเดียวเนาะ เค จี จี เลยครับ แก๊กที่ยืนบ่อไปเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าผมว่าผมจะ เอ็ม วี พี หรือเปล่าทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับ ก็ เอ็ม วี พี ไปนะครับผมทำ damage ไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยแล้ว damage ไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าตัวเรามันเป็นสายบู๊เนาะ แล้วก็ทำ damage ไปเนี่ยค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับผมก็ จบสกอร์ไปด้วยแบบ ยี่สิบ kill นะครับผม ยี่สิบสอง หก เลยนะครับ สกอร์อย่างเดือดเลยนะครับผมเกมนี้ทีมเราก็มีนาตาย่าเม็ดม่วงด้วยนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นไบร์ทนะครับผมใครที่ชอบเล่นป่าตัวแบกนะครับผมก็แนะนำไบร์ทนะไบร์ทเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แบกทีมได้ค่อนข้างดีเลย ถ้าเกิดมันรวยนะครับมันทรงๆเหมือนเอเลนดอร์เหมือนซินิเทียเลยนะครับถ้าเกิดรวยเนี่ยคือแบกกันจบเกมได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Weakness comes and goes, it goes, it goes.
My weakness.